สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้นะคะ หนูจะมากิน ร้านอาหารนี้ ตอนนี้คุณพ่อหนูกำลัง น่าจะคิดเงินอยู่นะคะ แล้ววันนี้หนูจะพามาทัวร์ร้านอาหารที่นี่
ค่ะ
แต่แม่ไม่ได้ไปทัวร์เลยนะคะ
อันนี้เราจะมากินอะไรคะ ส้มตำ แล้วองุ่นกินอะไรคะ
หนูกินข้าวผัดค่ะ ทุกคนเมื่อกี้
อ่า
โดนชิงชักแทง
อ่า เดี๋ยวองุ่นจะพาไป องุ่นจะพาไปข้ามสะพาน ที่ระทึกขวัญ องุ่นไม่กล้าข้ามตอนแรกที่เราเข้ามาใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวไปเนาะ
คุณบแล้วคนเรามีน้ำปั่นด้วย
ได้ค่ะ อ่า สะพานอยู่ตรงไหน
นั่น
อ่า ตอนที่ข้ามมาตอนแรกก็กลัวใช่ไหมคะ ส้มตำแจ่มใสสอง
ทุกคน สะพานมันมีรูเล็กๆด้วยนะ
อ่าค่ะ ขับผ่านได้
โอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็มาถึงที่สะพานแล้ว เมื่อกี้ แม่ปิดโทรศัพท์พี่
<chuckles>
แต่เรามาลองข้ามกันดู เนี่ยทุกคนดูดิ อืม
เออ <chuckles> ก็คือสะพานจะเป็นแบบนี้ องุ่นเขาไม่กล้าข้ามนะคะตอนแรก
ระวังรถนะหมด
ระวังรถ เป็นไง ความรู้สึก
มันสั่น
ข้ามแล้วเป็นไงคะ
มันสั่นสั่น
มันสั่นๆ โอเคไหม
น้ำใสมากเลย
อ่า ให้ลาทุกคนวิวร้านแจ่มใสสอง
รถรถตกรถตก
อ่า ลาทุกคนก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะจบเพียงเท่านี้จบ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 ไอ้นี่มากเลย จบเลยนะ จบสั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย